ผ่านเขตเทศบาลโดยการปรับภูมิทัศน์สองฝั่งคลอง ตั้งเป้าครับว่าระยะแรกเริ่มตั้งแต่ช่วงสะพานประแกง ไปจนถึงกาดประตูก้อม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยประสบปัญหาน้ำเน่าเสีย เต็มไปด้วยขยะสิ่งปฏิกูลมานานหลายสิบปีอ่าเนี่ยฮะปัจจุบันนี้ก็คือมีการปรับปรุงนะครับทำให้ดีเริ่มกลายเป็นคลองที่สวยงาม น้ำใสสะอาดสร้างความตื่นเต้นดีใจให้กับชาวบ้านแถวนั้น แล้วก็ผู้พบเห็นด้วยครับ หลายคนบอกว่าหากปรับปรุงให้สวยงามก็จะคล้ายกับคลองโอตารุประเทศญี่ปุ่น แล้วก็คลองชองเกชอนของเกาหลีใต้ ตอนนี้ก็สวยแล้วนะ ดูทรงมีการปรับปรุงกันไปเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ภาพ ทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยดูดีขึ้น ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับชาวบ้านชุมชนประแกง และชุมชนหายา ช่วยกันนำพืชผักสวนครัว แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับปลูกลงไปในบล็อกคอนกรีตริมสองฝั่งคลอง นอกจากชาวบ้านได้เก็บกินแล้วก็ยังเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่ด้วยนะครับ ส่วนทางคุณณภัทรประเสริฐดีผู้อำนวยการสำนักการช่างเทศบาลนครเชียงใหม่ เปิดเผยว่าการปรับภูมิทัศน์คลองแม่ข่าช่วงแรกมีระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลอ่ามีระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรครับ มีการปรับพื้นที่ริมสองฝั่งคลองด้วยการทำหลังบ้านให้เป็นหน้าบ้าน พร้อมกับสร้างทางเดินทั้งสองฝั่งรวมทั้งทำท่อน้ำเสียส่งตรงเข้าไปบำบัดที่โรงบำบัดน้ำเสียป่าแดดด้วย สำหรับคลองแม่ข่าช่วงที่ไหลผ่านเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ก็มีระยะทางรวมทั้งหมด สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ โดยเทศบาลนครเชียงใหม่ตั้งเป้าปรับภูมิทัศน์คลองแม่ข่ารวมทั้งหมด สี่ กิโลเมตร เพื่อให้พื้นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประชาชนสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจ โดยทางเทศบาลก็ขอความร่วมมือประชาชนและสถานประกอบการริมสองฝั่งคลองครับ ร่วมการรักษาความสะอาดงดปล่อยน้ำเสียและสิ่งปฏิกูลเพื่อเปลี่ยนคลองแม่ข่าให้เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่ด้วยครับ